บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ลิสาต้องเดินทางไปหาแม่ย่าวัยรุ่น 80 เนาะจ้า จุดมุ่งหมายของเฮาก็บ่ได้ว่าจะไปหาแม่ย่าวัยรุ่น 80 หรืออ้ายตีบอย่างเดียวจ้าพี่น้อง แต่จุดประสงค์ของเฮาก็คือ เฮาเดินทางไปเกาหลีจะไปซื้อข้าวซื้อของมาขายเนาะจ้าพี่น้องคะ ซื้อของซื้อหยังก็เดินทางกับเจ้านายเนาะจ้าพี่น้องคะ เดินทางไปซื้อของ เพราะว่าเฮาจะไปซื้อของไปดีลงานไปติดต่องานหลายอย่างจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวเดินทางไปแบบนี้จ้า ไปเลย ยามมื้อแลงไปแบบฟ้าวๆจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ๆร่วมทางเจ้านายเพิ่นนั่นล่ะจ้าพี่น้องคะ ลิสาบ่ได้ออกค่าใช้จ่ายหยังจักบาทเลย เจ้านายออกตั๋วเครื่องบินให้อิหยังให้เนาะจ้า ก็กราบขอบพระคุณมากมายเลยจ้าพี่น้องคะ นี่เลย ลิสากะเดินทางแบบฟ้าวๆเลยจ้า เพราะว่าไปเกาหลีรอบนี้ก็คือตั้งใจว่าจะไปซื้อของ ไปหาของมาใส่ไว้ร้าน เอามาขายของเนาะจ้า อยากได้สินค้าใหม่ๆ อยากได้อิหยังใหม่ๆเนาะจ้า เพื่อที่จะเอามาลงขายมาลงหยัง แล้วกะแวะเวียนไปเยี่ยมหาอ้ายตีบอ้ายหยังนำเนาะจ้า นี่ล่ะจุดมุ่งหมายเฮาก็มาถึงแล้ว แล่นมา ตม. ก็เกือบตายพี่น้อง เมื่อยแฮง แบกกระเป๋าลากกระเป๋าไปเลยจ้าพี่น้องคะ แล้วก็รับกระเป๋าก็เดินทางกลับมาบ้านแบบนี้เลยจ้า มีหลายๆคนบอกว่า อ้ายตีบบ่เหมาะสมกับลิสา จั่งซั้นจั่งซี้ หรือว่าเป็นหยังจั่งกลับไปหาเขา เป็นหยังจั่งอันนี้ ตอนนี้ลิสาน่ะบ่ได้ว่าสิกลับมาอยู่กับอ้ายตีบหรือหยังเด้อจ้าพี่น้อง เพราะเฮาสองคนความสัมพันธ์ก็ยังคุยกันได้คือเก่า เป็นหมู่เป็นพวก เป็นผัวเป็นเมีย สถานะใดบ่สำคัญดอกจ้าตอนนี้ เพราะเฮาสองคนก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เห็นบ่ ข้อยออกเดินทางแม่ข้อยก็ป่วยเข้าโรงบาลพี่น้องเอ้ย ข้อยละงึดหลาย อันก็สิเทิงห่วงเทิงหน้าเทิงหลังข้อยก็ได้ นี่แหละจ้าบรรยากาศเก่าๆทางกลับบ้านของเฮาจ้าพี่น้องคะ เดินทางกลับมา อ้ายตีบบ่ได้ไปรับ แต่ว่าอ้ายตีบบอกว่าเดี๋ยวมาถึงบ้านเดี๋ยวจะลงไปรับเด้อ เพราะว่าคายากหลายแนวหั้นนะจ้าพี่น้อง พาแม่ย่าไปเฮ็ดธุระอิหยังหลายอย่าง ก็เลยบ่ได้ไปรับอยู่สนามบิน ให้กลับบ้านเอง นี่เลยจ้า กลับมาฮอดบ้านแบบนี้เลย อ้ายตีบก็มารออยู่หน้าบ้าน มารอยกของยกหยังขึ้นไปซ่อยเนาะจ้าพี่น้องคะ บรรยากาศภาพเก่าๆก็คิดถึงพ่อปู่เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนเฮาอยู่นำ เห็นบ่พระเอกของเฮาลงมารอรับกระเป๋าจ้าพี่น้องคะ เห็นบ่ เป็นตาฮักตาแพง หลังจากที่เอากระเป๋าขึ้นมาสักพัก แม่ย่าวัยรุ่นก็มาจ้าพี่น้อง เฮาก็มาจ๊ะเอ๋ แม่ย่าวัยรุ่นข้อยก็มาลี้อยู่หลักเสาแบบนี้เลยจ้า จ๊ะเอ๋ ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย แม่คิดฮอดแฮง แม่คิดฮอดแฮง ว่าซั่น มึงอย่าเมียอีกเด้อ บัดทีนี้มึงอยู่นำกู มึงอย่ากลับไทยเด้อ ว่าซั่น บ่กลับจั่งใดแม่เอ้ย ข้อยว่าจั่งซี้ ทางบ้านข้อยก็มีแนวเฮ็ดแนวหยังอยู่ มึงมาอยู่เกาหลีเลยบ่ได้บ่ ว่าซั่นว่า โอ้ย ขอพินิจพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อ ได้ขนมข้าวต้มมาฝากแม่ย่าวัยรุ่นบักหลายเลยพี่น้อง ลาวบ่เฮ็ดอิหยังก่อนเลย ลาวซาวเอาขนมก่อนเลยจ้า ลาวเปิดเบิ่งทุกอย่าง มีหยังที่ลาวกินได้ก็คือลาวมักแฮงจ้าพี่น้องคะ เห็นบ่ ข้อยขนข้าวขนของฝากอิหยังออกมาให้ลาว ลาวมักแฮงจ้า คันเป็นพวกขนมข้าวต้มจั่งซี้ ลาวกินได้เบิดเลย ผลหมากรากไม้น่ะ อีแม่อยู่ทางบ้านเพิ่นก็ห่อข้าวต้มมาฝากแม่ย่าวัยรุ่นพร้อมเนาะ ส่วนข้อยน่ะก็ได้ไปซื้อของเซเว่นจ้าพี่น้อง บ่มีเวลาไปหาซื้อข้าวซื้อของมาแบบกะทันหัน มาแบบบ่ได้ตั้งโตอิหยังเลยจ้า แม่ย่าวัยรุ่นนี่พอเห็นขนมนี่ก็ พี่น้องเอ้ย จะบอกว่าเหมือนเด็กน้อยแบบได้กินขนมอิหยังซี้นะพี่น้อง ดีใจแฮงจ้า ลูกใภ้ก็ขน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 ออกมาให้แบบนี้เลย เห็นบ่ มีเบิดซุแนวจ้าพี่น้อง ซื้ออยู่เซเว่นบ้านเฮามา เห็นบ่ พอเอามาแล้วเพิ่นก็บอกว่าขอไปให้ญาติพี่น้องสู่คู่สู่คนนี่เด้อว่าซั่น ลาวก็แบ่งขนมข้อยเป็นพูดเป็นพูดไป เอาไปฝากญาติพี่น้อง เอาไปฝากทุกคนเลยจ้าพี่น้องคะ บัดทีนี้หั่น เอาไปฝากเขาแล้วก็บอกว่าลูกใภ้เอามา ลูกใภ้เอามา ลูกใภ้ข้อยมาแล้ว ต่อไปข้อยสิบ่เหงาแล้วว่าซั่น เนี่ยลูกใภ้ข้อยเอามาจากไทย ขนมบักหลายเลยพี่น้อง เอาไปอวดสรรพคุณ ส่วนไอ้ตีบก็มานั่งยอกลง ไอ้ตีบก็อยากกินจ้าพี่น้อง ข้อยบอกว่าอยากกินหยังก็เลือกเอาโลดเด้อตีบ เลยว่าจั่งซี้ นางก็เลือกเอาจ้าพี่น้อง ไอ้ตีบนางก็เลือกเอาที่นางมัก ส่วนแม่ย่าอันห่อแรกนี่เอาไปส่งเขาเจ้าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ห่อแรก ฟ้าวแต่งของไปส่งเขาเจ้าก่อน มีหยังก็อยากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่น้อง แม่ย่าข้อยหั่น เพื่อที่ว่ามื้อต่อไปน่ะ เขาก็สิได้เอาแนวกินแนวอยาก คือแนวของแลกเปลี่ยนอิหยังมาเปลี่ยนให้ลาวนำจั่งซี้ ประมาณนั้นล่ะจ้าพี่น้องคะ ส่วนไอ้ตีบเห็นข้อยกลับมายังบ่ทันได้กินน้ำกินหยัง นางก็หาน้ำหาหยังให้กินจ้าพี่น้องคะ บริการอย่างดีเลย ถามกินข้าวกินน้ำไปอิหยังไปแบบนี้ล่ะจ้า หลายๆคนนี่ล่ะก็ถาม มักถามนั่นนู่นนั่นนี่นะจ้า แต่ตอนนี้มันคือความสุขของข้อยจ้าพี่น้อง ข้อยก็สิได้มีกำลังใจทำการทำงานหาเงินหาทองเนาะจ้าพี่น้องคะ ความฮักมันบ่เข้าไผออกไผดอก บ่ว่าสิออกมาในรูปแบบใด แต่สุดท้ายแล้วข้อยก็เป็นคนเลือกเองคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ข้อยก็ทำตามหัวใจเจ้าของนั่นล่ะ นี่ล่ะแม่ย่าเพิ่นก็แบ่งเป็นพูดเป็นพูดจั่งซี้เลยจ้าพี่น้องคะ เพื่อที่จะเอาไปฝากญาติพี่น้องเพิ่น โอ้ย เจ้าคือแต่งเป็นพูดดีแท้แม่เอ้ย ข้อยว่าจั่งซี้ เอาไป เอาไป ไป ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอาไปเลย ข้อยว่าหั่น อยากเอาอันใดไปฝาก อยากแต่งเอาแบบใดไปฝากเพิ่น เอาไปเลย ข้อยว่าจั่งซี้ เห็นบ่ ลาวก็เลือกเอาไปเลยจ้าพี่น้องคะ แบบนี้เลยแม่ย่าข้อย เลือกเอา อันนี้แซ่บบ่ อันนี้แซ่บบ่ แต่งเอาเป็นพูดเป็นพูด เอาไปครบให้มันสุคนหั่นละญาติพี่น้องเจ้า เอาลูกสะใภ้กูมาเนาะ ของแซ่บเนาะ ว่าซั่นว่า กูก็อยากให้เขาได้กินของอันลูกสะใภ้กูแหม กูได้อ้างหมู่แหน่แหมเนาะ กูบ่ได้อ้างหมู่โดนแล้ว ลูกใภ้กูบ่อยู่เนาะ พอลูกใภ้กูมา กูสิได้ไปอ้างคนอื่นตั๊ว กูก็สิได้ไปอ้างเขาว่ากูก็มีลูกใภ้คือกัน ลูกใภ้กูก็ซื้อของมาให้บักแซ่บคือกัน ว่าซั่นว่า โอเคแม่ โอเค โอเค เจ้าอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลย ข้อยว่าจั่งซี้ กูก็สิได้ไปโฆษณาแหน่แหมว่าลูกใภ้กูเอามาฝาก ลูกใภ้กูเอามาแต่ไทย แม่ดองกูเอามา ว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง แม่ย่าข้อยก็เป็นแม่ย่าอยู่คือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ลาวก็ยังฮักข้อยแพงข้อยอยู่คือเก่านั่นล่ะ ความฮักความผูกพันที่เคยอยู่นำกันมาเนาะจ้าพี่น้องคะ ประมาณนี้ล่ะ ข้อยก็นั่งเบิ่งลาวอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยจ้าแม่ขา เอาไปแบ่งเพิ่นปันเพิ่นกิน ขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่น ว่าขอบคุณแฮง มึงอย่าหนีจากกูเด้อบัดทีนี้ โอ้แม่เอ้ย บัดยามข้อยเมียอีหลีเจ้าก็สิบ่ให้อีกคือเก่าหั่นบ่ ให้มึงกลับมาอยู่นำกันได้บ่ว่าซั่น กลับมาเด้อ มึงอย่ากลับไปเด้อบัดทีนี้ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย แม่ย่าข้อยเว้ามาเป็นตาลิโตนไปละจ้า เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้แม่ย่าวัยรุ่นเอาของไปฝากเขา เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าจ้า